คือกล้ามเนื้อจะอยู่แถวๆนี้แล้วก็ไปจับตรงนี้ สาเหตุมาจากการที่เรานั่งเป็นเวลานานครับกล้ามเนื้อโดนกดหรือว่าอาจจะล้มก้นกระแทกกล้ามเนื้อก็เลยเกร็งพอเกร็งเนี่ยมันจะหนีบเส้นประสาทตัวนี้ครับเส้นประสาทตัวนี้มันจะทำหน้าที่คือรับความรู้สึกกับสั่งการมันจะลงไปเลี้ยงที่ขา ดังนั้นเวลาที่มันมีการหนีบเส้นประสาทที่ตรงนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกปวดที่ขาปวดตรงน่องบ้าง ปวดข้างขาบ้างนะครับแล้วอาจจะทำให้เวลาที่เราเดินเนี่ยมันจะปวดและตึงมากขึ้น หรือถ้านั่งนานๆยิ่งปวดยิ่งชานอนหงายเราเน้นท่านอนท่านอนจะทำแล้วรู้สึกสบายกว่า วิธีการก็ชันเข่าขึ้นมาข้างที่มีอาการปวดแล้วบิดทางด้านข้างในลักษณะนี้ครับค้างไว้นับ1ถึง20นะครับปล่อยขาลงไปด้านข้างอย่างนี้เลย ขาไว้อย่างนี้เนาะเสร็จแล้วนะครับ ให้เราก้มตัวไปข้างหน้าในลักษณะนี้ อย่างนี้ก็จะตึงที่บริเวณนี้ ก็เป็นการช่วยคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพก ถ้ามีอาการปวดที่บริเวณสะโพกนะครับแล้วปวดร้าวลงไปที่ขาเกิดจากปัญหาของกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทเนี่ยเราจะจัดการอาการนี้แบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการจัดการอาการกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทแล้วทำให้ปวดสะโพกร้าวลงขากันครับหรือว่าคนจะรู้จักเรื่องสลักเพชรจมใช่ไหมครับเดี๋ยวมาแก้อาการกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับทีนี้มาดูครับอาการกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทก็คือกล้ามเนื้อบริเวณนี้ครับกล้ามเนื้อสะโพกตรงนี้ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นชัดเพราะว่าตัวนี้จะมีกระดูกต้นขาคือกล้ามเนื้อจะอยู่แถวๆนี้แล้วก็ไปจับตรงนี้ สาเหตุมาจากการที่เรานั่งเป็นเวลานานครับกล้ามเนื้อโดนกดหรือว่าอาจจะล้มก้นกระแทกกล้ามเนื้อก็เลยเกร็งพอเกร็งเนี่ยมันจะหนีบเส้นประสาทตัวนี้เส้นประสาทตัวนี้มันจะทำหน้าที่คือรับความรู้สึกกับสั่งการมันจะลงไปเลี้ยงที่ขาเหมือนสายไฟเนี่ยจะดูทั้งหมดเลยนะเหมือนสายไฟยาวลงไปถึงปลายเท้าเลยนะดังนั้นเวลาที่มันมีการหนีบเส้นประสาทที่ตรงนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกปวดที่ขาปวดตรงน่องบ้างปวดข้างขาบ้างนะครับแล้วอาจจะทำให้เวลาที่เราเดินเนี่ยมันจะปวดและตึงมากขึ้น หรือถ้านั่งนานๆยิ่งปวดยิ่งชา สลักเพชรก็คือตำแหน่งของกล้ามเนื้อตัวนี้แหละครับ piriformis ที่มันไปกดนะฮะจุดที่กดก็จะเป็นจุดตรงนี้ ถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกตานกเอี้ยงนะทางแพทย์แผนไทยเนาะเขาจะเรียกว่าสลักเพชรเนาะมันก็จะกดอยู่ที่บริเวณเนี้ยระหว่างก้นกบไปจนถึง ข้อสะโพกด้านหน้าตัวนี้นะครับถ้าเรามาจับก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ ตรงแถวๆตรงนี้นะฮะถ้าจับจากตรงขอบของกระดูกต้นขากับก้นนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยดังนั้นเวลาที่เขานวดเขาก็จะเน้น ยืดที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นี่คือสลักเพชรนะดังนั้นวิธีการก็คือเราจะต้องทำให้มันคลายครับซึ่งมันจะคลายได้ก็คือการยืดเนาะทำยังไงเราจะเช็คได้ยังไงว่ามันมีปัญหาไหมวิธีการก็ง่ายครับใช้น้ำหนักตัวนี่แหละทับลงไปลงบนขาข้างนี้แล้วลองเกร็งขาดันตัวยกลอยขึ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เกร็งขาอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นท่าออกกำลังกายท่าหนึ่งนะครับสำหรับเพิ่มความแข็งแรงเนาะแต่เน้นที่บริเวณข้างขา แล้วเกร็งที่บริเวณสะโพกนะครับหรือเราอาจจะใช้การดันตัวเข้าไปที่กำแพงในลักษณะนี้ก็ได้ ขาข้างนี้แล้วเหมือนเราจะบิดขาออกไปแบบนี้นะครับจะคล้ายๆกับแขนเลยนะจำได้ไหมอย่างนี้แล้วเราก็ดันขาออกไปมันจะเกร็งที่บริเวณสะโพกถ้าเรารู้สึกว่ามันปวดแล้วมีอาการตึงลงขาให้มันทำตามนี้เลยโอเคนะครับนี่ท่าที่1ครับ มา ท่าที่ 1ทำยังไงให้ทำอย่างนี้ครับนอนหงายเราเน้นท่านอนท่านอนจะทำแล้วรู้สึกสบายกว่าแต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของไม่มีเตียงนอนจริงๆเราต้องทำเช้าเที่ยงเย็นเลยนะไม่มีเตียงนะระหว่างทำงานเดี๋ยวผมจะสอนให้ วิธีการก็ชันเข่าขึ้นมาข้างที่มีอาการปวดแล้วบิดทางด้านข้างในลักษณะนี้ครับ นั่นลั่นเลย นะครับ อันนั้นเอวนะครับแต่ว่าเราต้องการคือเราจะยืดตรงนี้ นะครับค้างไว้นับ1ถึง20นะครับปล่อยขาลงไปด้านข้างอย่างนี้เลยมันจะตึงมากนะครับแล้วก็ค้างไว้ แบบนี้อันนี้คือท่าที่1เนาะเวลาทำนะครับ เราก็จะผ่อนหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวแล้วจับเวลานะประมาณ20วินาที แล้วก็กลับมาพักแล้วก็ทำใหม่3เซตนะครับ 3-5 เซตเลยถ้ามันตึงมากก็ทำเยอะหน่อยถ้าตึงน้อยเราก็ทำน้อยหน่อย ได้ไหมประมาณนี้นะครับนี่ท่าที่1เนาะ แล้วก็ผ่อนโอเคนะครับต่อไปท่าที่2ครับเอาขา ไขว่ห้างขึ้นมาในลักษณะนี้แล้วก็ใช้มือดึงเข้าหาตัวเองแบบนี้ก็ได้นะครับยืดมาอย่างนี้เลยนะครับก็จะตึงที่บริเวณสะโพกตรงนี้เหมือนกัน ค้างไว้นับ1ถึง20แล้วผ่อน ได้ไหมครับแบบนี้นะนี่เลย1 2 3 4 5ถ้าใครยืดไปได้ถึง1นาทีก็ได้คือเราต้องการจะยืดให้มันได้ประมาณสัก2นาทีทำบริเวณนี้ให้กล้ามเนื้อมันคลายประมาณ2นาทีไม่งั้นมันก็ไม่คลายนะฮะยิ่งถ้าเผื่อกล้ามเนื้อมันตึงมากเป็นมากมีผังผืดมากมันจะยิ่งทำยากดังนั้นเราต้องทำบ่อยหน่อยโอเคเนาะอันนี้นะครับอันนี้ท่าที่2นะครับที่เราต้องทำเลยบ่อยๆเลยทีนี้เราจะยืดเส้นประสาทที่ลงไปเลี้ยงขาไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้สีเหลืองที่ลงไปเลี้ยงขานะครับวิธีการก็ให้เรานะเอามือ ช้อนใต้ขาเราขาตั้งฉากแบบนี้ นะครับแล้วก็เหยียดขาขึ้นสุดกระดกปลายเท้าลงมา กระดกปลายเท้าลงมา แล้วก็ถีบปลายเท้าลงแบบนี้10ครั้งเป็น1เซตครับค้างไว้1 2 3ผ่อน1 2 3ผ่อน1 2 3ผ่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำประมาณสักเซต2เซตนะครับ เหยียดขาขึ้นสุดกระดกปลายเท้า1 2 3ผ่อน1 2 3ไปจนครบ10แล้วก็พัก แล้วก็ทำใหม่เซตที่2โอเคไหมครับ ยากไหมพอได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่ายืดกล้ามเนื้อ สะโพกเนาะทีนี้มันก็จะมีท่าที่แบบว่าเราไม่มีเตียงเราจะทำยังไงเราก็สามารถจะทำได้โดยการเอาขา ไขว่ห้างแบบนี้นะครับหรือให้ผมทำไงทำด้านข้างให้ดูนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ขาไว้อย่างนี้เนาะเสร็จแล้วนะครับ ให้เราก้มตัวไปข้างหน้าในลักษณะนี้ อย่างนี้ก็จะตึงที่บริเวณนี้ก็เป็นการช่วยคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพก กับ ขาได้ดีนะครับเราก็จะทำแบบนี้ ผ่อน อึ๊บ ได้เหมือนกัน พอได้ไหมถ้าคนปวดมากๆอาจจะเริ่มจากท่านอนจะดีกว่าแต่ถ้าเขาอาการปวดมันดีขึ้นแล้วเรามาเริ่มจากท่านี้นะครับ พอได้เนาะทีนี้เราจะทำยังไงในกรณีที่อาการมันเริ่มดีขึ้นแล้วปวดไม่ค่อยมากแล้วเราจะเพิ่มความแข็งแรงอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับวิธีการเพิ่มความแข็งแรงทำงี้เลยครับให้เอาตัวเราเนี่ยนอนตะแคงนะครับเอาขาสะโพกข้างที่มีอาการปวดไว้ข้างบนแล้วก็งอเข่าขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วให้กางขา ตัวไม่ต้องบิดเนาะตัวจะก้มๆมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็กางขาแบบนี้1ไปเรื่อยๆนะครับ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับทำ 3-5 เซตเนาะสำหรับท่าที่1นี่อันนี้คือเพิ่มความแข็งแรงกรณีที่เราเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับท่าที่2ครับเราเหยียดขาออกไปตรงๆครับเหยียดขาไปตรงๆแบบนี้กระดกปลายเท้าขึ้นบิดขาออกนิดนึงนะครับเหยียดตรงๆแบบนี้ดูออกนะกางขาขึ้น แล้วก็วางลงช้าๆนะครับ ขามันจะเน้นมันจะอยู่ในแกนกลางลำตัวนะครับมันจะไม่มาข้างหน้าในลักษณะนี้นะมันจะไปข้างหลังนิดนึงนะ แล้วก็แบบนี้1อย่างนี้นะครับ2ไปเรื่อยๆนะครับยกไม่ต้องสูงมากนะครับมันจะรู้สึกเมื่อยที่ก้นถ้าเมื่อยที่ก้นตรงนี้ถูกแล้วนะครับคนที่มีอาการปวดมากๆจากกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทหรือว่าสลักเพชรจมเนี่ยถ้าทำท่านี้ถ้ายังอาการยังแย่อยู่เนี่ยเวลาทำจะเจ็บมากขึ้นแล้วก็จะระบมมากขึ้นจะตึงมากขึ้นด้วยดังนั้นเวลาทำเนี่ยเอาเท่าที่ไหวอย่าเพิ่งฝืนเนาะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ต้องทำบ่อยๆจนกล้ามเนื้อมันเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วก็ท่าสุดท้าย ทุกท่านเอา3ท่านี้ไปทำบ่อยๆเนี่ยพอละดีเลยนะครับท่าสุดท้ายสมมุติว่าสะโพกที่มีปัญหาคือข้างซ้ายนะ เพราะว่าต้องให้ดูข้างซ้ายคือถ้าให้ดูข้างขวาเหมือนเดิมมันจะ ถ่ายไม่เห็นโอเคเหยียดขาข้างนี้ออกไปครับข้างปกติออกไป ทำ single leg stand อย่างนี้ ประมาณนี้ เป็น bridging นะครับไม่ใช่ single leg ขาเดียว ยกก้นขาเดียวแบบนี้แล้วก็วางนะครับปึ๊บยกก้นอึ๊บแล้วก็วางลงไม่มีแรงเลยนะครับค่อยๆทำประมาณสัก 3-5 ครั้งต่อเซตก็ได้แล้วก็พักแล้วก็ทำบ่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเริ่มแบบ โอ้เริ่มแข็งแรงขึ้นเริ่มมีแรงมากขึ้นนะครับซึ่งการที่เราทำแบบนี้แล้วมันจะมีแรงมากขึ้นเนี่ยใช้เวลานะช่วงแรกๆจะทำอยู่ประมาณ2สัปดาห์กำลังกล้ามเนื้อจะมาถ้าเผื่อเราทำ2สัปดาห์เนี่ยทำทุกวันเลยนะครับแต่ว่าระวังมันบาดเจ็บเนาะถ้าทำมากมันจะไม่ดีนะครับอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บแต่ว่าทำน้อยไปไม่ได้แรงเลยโอเคไหมยืดอย่างเดียวก็จะไม่ได้
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.